ท่อเข้าไปมันบอก
เออ ซอเป็นร่องน้อยๆนะมาพอเส้นสลิงลงได้นะ
ได้อยู่ละมั้ง ได้อยู่หรอกครับ
ได้ ก้นออกเป็น
เพราะเวลาเขามันอันนั้นสลิงนะมันโค้งแล้วมัน ให้มันยืดที่สุดขนาดพี่
เอามาครับ จะเริ่มละคลองโซละ
ถูกก็ไปก็มาอย่าง
คลองโซละ
ได้ที่เช่ามาจังหวะมัน รถมาก่อน
โซ่บ่ฮอดเด้นี่ต้องไปเอามาอีกเด้นี่
แล้วผมเสียเปล่าเบิดไหนอยู่ฮะ ได้ใช้เบิดส่วนเลยอยู่นั่น
จุกอไม้น่ะ
ครับ
เอาดบดบดบ
โอ้ย
โซ่น้อยได้ใส่บ่นี่ใส่คือกัน
อาจจะใส่ลำล้อพี่นะครับ
อ๋อ
เวลานั่นพี่ มันบ่ได้เลยนี่เราต้องทำ
บ่ได้บ่ได้มันบ่เข้า
ต้องมีน็อตผมว่ามันใส่เบิดบ่เมื่อวานนี่ อยู่รถมี ถุงเอาไปเอาไปทิ้งไปพุ่นอีกเนาะ
เดี๋ยวไปเอาโซ่ครับ โซ่นิสสันโพด
มันบาง ผ่านรถไถไงล่ะอันนี้
เอากลายเป็นความจริงละ <laughs> ใกล้สำเร็จละ โอ้เอาเล็กไปนั่นวะ
มันจังนั้นเนี่ยครับ เพื่อนั่น บางทีผมย่านมันรูดนะ
เห็นบ่
ที่จริงผมตอกไม้สอดทั้งใต้ผมน้ำผมเด้
บ่
ครับ คันหน้าบ่ใหญ่บ่า
อ๋อ
อันนี้มันใหญ่แน่
เมื่อยเนาะรถติดนี่เนาะ
โอ้เมื่อยครับหลายอย่าง ให้ผู้เดียวที่หันโอ้ใช้เวลาหลาย ตัวช่วยตัวนึงอันนี้ก็ได้
ตัวนี้เป็นเอ้า
เวลานั้นเขาตึงมันบ่ฮอดกระเทือนเท่ากับอันนั้นนะครับ
โอ้อย่าใส่ท้อสัวน้อยนะ
นี่แล้วผมไต่ขึ้นกระเกาก็ได้ผมไปใส่กัน
โอ้มันบ่ขาดบ่
นี่แหละ ฮะ
มันบ่ขาดบ่
บ่ขาดมาครับ
ใส่บ่ใส่สูใหญ่รถมันบ่ฮอดบ่
ย่านมันบ่ฮอดเดี๋ยวลองมันกันครับ
เออลองมันก่อนสูน้อยจะเฝ้า
ผมว่าจังไหนก็ต้องได้ใช้บ่ฮอดดอก
แม่นบ่ โอ้มันยาวอยู่ตัวนี้ ก็บ่มาตอกซื่อนี่เนาะ
โอ้มันได้เอียงใส่ครับ
มันอ๋อมันบ่ได้จังหวะอันบ่
ครับมันสิหมุน มันหมุนมันกับบ่อันเข้าหั่นนะ
อ๋อมันต้องตรงล้อเนาะ โอ้บ่ฮอดอีหลีได้ใส่อีหลี มีหม่องเกาะบ่ล่ะ โอ้อันตรายเด้สลิง อิหยังตอกบ่
ครับตอกให้มันลง โอ้ยตัวนั่นใครอยู่ตัวโซ่น้อย มันน้อยนะมันหลอกได้นะ ใช่ล่ะ
ดึงมาเลยดึงมาเลย
รุด ใช่ล่ะ
รุดบ่
รุดแล้วครับ
เอาคือรุด
รุด
อ๋อสุดละ ฮอดใส่แต่บ่ฮอดฮอด บ่ฮอด
กระเทือนซะเนาะ
เออ นิดเดียวเลย ฮอดบ่
นี่ล่ะ
โอ้ได้เกาะพอดีเอาโซ่น้อยเกาะ พอดีพอดี
โอ้ยคันแม่คณะลงมันลงคณะได้มันสิพอดีอยู่เลยนะเดี๋ยวอยากลงบ่
เออ ตอกลงไป
ห่วย
บ่ถอนตัว บ่เรื่องถอน
บอกผมเชื่อไม่ขอนยาวตัวนั้นขวางอยู่
ตัวใด
ตัวที่ผมเอามาเนี่ย
อ๋อนี่บ่
ครับ นั่นแหละตัวมันขวางไว้
บ่มีถอน
กัน คันลักมันตกเงากะบ่ถอนเลยล่ะ
อืม
จอยผมมันสั่นอยู่เนี่ย ย่านอย่างเดียวรักสองอันถอนหัน
อืม เมื่อยแอเลยเฮ็ดผู้เดียว ข้างล่างก็ขุดได้บ่เนี่ย
มันดีนอน
เอาละเอาละเอาละลักสิถอน
โอ้ย
ไปเฮ็ดใกล้ลักไรเถอะ ได้แล้วได้แล้ว บ่นี่ว่าสิเอาค้อนไว้นี่บ่
ครับแม่น
นอนหรือว่าสั้นไว้
นอนแหละครับนอนขวางเลย
อ๋อ
นั่นแหละตัวใดล่ะตัวนี้เนาะ
นี่ เหมือนไม้เป็นต้นเลยตัวนี้ โอ้ ตอกลงบ่ เอาเสียมงัดอีก ลายนั่นละถือแล้วผมว่า
จังหวะผมอยากให้มันลง
เออลายนี่แหละ โอ้บ่ได้
โอ้ยยังกระเทือนอีกอยู่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เอาตัวนั้น
เดี๋ยวเปลี่ยนตัวน้อยทั้งนั้นนะ
เออตัวน้อย
ตัวน้อยไม่ใช่เหรอ
เออ
ตัวนี้มันยาวโพดว่ะนี่
เออ
ตัวนี้สลิงสั่นอย่างกับนี้ด้วย เรื่องกอยาก
เอาเริ่มสตาร์ทเครื่อง มาครับมาดูครับ จะขึ้นหรือเปล่าฮะ เอา อ้าว วินครับวิน กันฟรีวะเนี่ย เหยียบกันฟรีวะ สตาร์ทเครื่องแล้วครับ มารุนน้ำกันครับ ขอให้ขึ้นขอให้ขึ้น <laughs> อ๋อต้องเหยียบกันฟรีด้วยครับ โอ้โอ้โอ้ เอาขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว เอกเอก โอ้
เนี่ยเห็นบ่มันเอียงไปข้างเดียวอะ
มันบ่ได้อ่ะ
นั่นน่ะรู้อยู่บ่ รู้อะไรกัน
เฮ็ดจังได้ปะเนี่ย
บอกก่อน
ฮะ
โอ้ย
เฮ็ดจังได้ต่อนี่ ฮะ
ไอ้เนี่ย
ติดทางฝุ่นมาเนี่ย
บ่ครับบ่พี่เดี๋ยวเบิ่งก่อนแป๊บนึง
สิขึ้นเลยบ่
ไตยังเสียนั่นเอา
ไต้ไม้ก็บ่
บ่เดี๋ยวผมลองอันนั้นเบิ่งก่อน ว่าเสียลองอัน ยังก่อน เลียนนั่นเอา คอยดีขึ้นเอานะ
ผมว่าสิลงทางพุ่นน่ะ
เดี๋ยวมันเอาไปห้องก่อนก็ได้เบิ่งลองเบิ่งครับ
บีบแต่นะบีบแต่นะ
นี่นะครับแล่นไปข้างนอกไม่ได้แล้วผมไปถึงบ้าน
บีบแต่ได้ไหม <laughs> เอาขึ้นขึ้นขึ้น บ่ได้บ่ได้ ถอยหลังถอยหลัง
เดี๋ยว แล้วมันไปไหนเนาะตัวนั้น มันหมุนไปบ่ล่ะ